When I pretend everything is what I want it to be, I look exactly like what you had always wanted to see. When I pretend I can forget about the criminal I am, stealing second after second just cause I know I can. But I can't pretend this is the way it'll stay. I'm just
Trying to bend the truth.
I can't pretend I'm what you
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผม เจ พี จี นะฮะก็มาอยู่ที่สนามเทพนครเรามาอยู่กับพี่ต้องครับ
ครับผม
ผมเนี่ยอยากเจอพี่ต้องมานานแล้ว เพราะว่ามีโอกาสเจอกันหลายทีนะพี่นะ
ใช่
แต่ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยอ่า
ไม่ค่อยได้คุยกัน
แล้วก็พี่ต้องตอนนี้ก็มาเป็นอีกหนึ่งนักแข่งที่ก็มาใช้ พี จี เราด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่ต้องแข่งรุ่นอะไรอยู่บ้างพี่
เอ่อถ้าเป็น circuit circuit ผมจะแข่งรุ่นอ่า Special Car Club รุ่น Super Open
ก็จะเจอบางทีก็พีระก็มีบุรีรัมย์ก็มีนี่
ใช่ ส่วนมากจะเจอพีระบุรีรัมย์เก่งกระจานแต่ปีเนี้ย
เอา
ปีนี้คือตามตารางที่แข่งเนี่ยเขาจะ ยกเลิกแข่งกระจาน
อ่าปีปีนี้
ปีนี้
อ๋อโอเค
จะเหลือประมาณอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสนามแรกจะเป็นพีระ สนามที่หกต่อสุดท้ายสิ้นปีจะเป็นบุรีรัมย์
อ๋อก็คือส่วนใหญ่จะอยู่พีระ
ใช่พีระ
อืมแล้วก็สุดท้ายสิ้นปีเลยบุรีรัมย์สนามใหญ่
บุรีรัมย์ ใช่สนามใหญ่ครับ
แล้วปีที่แล้วที่ผ่านมา
โอ้
ได้แชมป์ที่หนึ่ง
แชมป์ครับ ที่หนึ่งครับ
<laughs> ทิ้งห่างทิ้งห่างเลยนะคะแนน้
ที่หนึ่งของ โอ ทีมเยอะมากเลย
แต่ก็ใช่ว่าจะ ผลงานที่ออกมาทุกสนามให้จะราบรื่นตลอดนะพี่นะ
ใช่มันมีอุปสรรคครับ
เอ่ออุปสรรคเยอะเหมือนกัน
โอ้โหสุดๆแต่เราก็ผ่านไปด้วยดี
แล้ว อ่าผ่านไปด้วยดีเพราะว่าบางที ไปวางเครื่องมาใหม่ด้วยใช่ไหมที่
อ่าเครื่องเดิมแต่ไปอัพไส้ใน
ออกไปอัพไส้ในมา
ครับผม
แต่ทีนี้ช่วงนั้นมันมีอยู่รอบนึงที่ผมจำได้มันจะมีเรื่องความร้อน
ใช่ความร้อนโอ้ยยีดเลยขึ้นเป็นอ่า over เลย
แต่ผ่านได้นะ
ผ่านครับประกอบเครื่องใหม่ๆเลยวันนั้น
ยัง โอ้โหสุดยอดแต่ผมนี่ลุ้นลุ้นมากสนามนั้น
คืออุปสรรค ยีดยีดคือบอกช่างแล้วว่าพังคือพังพังเลยทำใหม่ แต่ก็ไม่พังจนถึงทุกวันนี้
อยู่ได้ <laughs> เนี่ยสุดยอด อ่านอกจากที่ขับ circuit แล้วเนี่ย ก็ยังหลับขับ drag ด้วย
อ่า ขับ drag ด้วยครับขับอ่ารุ่น open ปั๊มสายของช่างวัดแหลมฉบังครับ ก็ปีที่แล้วก็ทำทิ้งเวลาไว้ เก้าจุดห้า อยู่อันดับหนึ่งของในรุ่นปั๊มสาย open ครับ
คันขาวนะพี่นะ
คันขาวครับ Space Frame ครับ
นี่ ถ้าไปตามดูกันได้ก็จะเจอกันคลองห้านะพี่นะ
อ่าของห้าครับ
อย่างอย่างพวกอย่างของนจิตนะงานปั๊มสันนจิตแล้วก็อย่างงาน
ใช่ที่เมืองการใช่
super drag อะไรเงี้ยที่เจอพี่นะ
Super Drag ครับผม
อืมอะไรก็จะก็ไปตามไปตามดูกันได้
ส่วนมากจะเป็น สี่ร้อยเมตร
นะสี่ร้อยเมตรของห้า
ของห้าครับ
ก็ไปตามดูกันได้ก็เนี่ยแหละคนที่ขับใครไม่รู้ว่าใครขับแต่คนที่ขับ
ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าผมขับ Space Frame ของช่างวัดพอหลังๆมาเขางงกันหมดว่าผมไปขับรถเฟรมได้ยังไง เพราะผมก็ไม่ได้บอกใครว่าผมไปขับรถคันนี้คันนี้นะ เขามาเห็นล่าสุดคือเอกเขาทัก เขาเพิ่งรู้วันที่เขาไปสัมภาษณ์ที่อู่ว่ารถคันนี้ใครขับพอเขารู้ผมขับเขาก็งงว่าเขาต้องขับเหรอ
อ่า <laughs> เขาคิดว่าไม่ใช่เราเลย
เขางงเขาคิดว่าเป็นพิงชัยนาท
อ๋ออ๋อใช่พี่ปิงก็ฝีฝีมือฝีเท้าดีฝีเท้าฝีมือดี
อ่าฝีมือครับ ดีครับ ดีดีดีเลยขับรถดีมาก แต่เขาเพิ่งมารู้ว่าผมขับก็ ผมก็ไม่ค่อยได้บอกอะไรหรอกว่าผม
แล้วก็พูดในใจเพิ่งรู้เหรอ
เนี่ยใช่ใช่บอกผมเล่นทุ่งแซวพี่เอเอกเอกเขาได้ว่าโอ้น้อยใจมากเลยไม่ขานชื่อมากเลยเขาก็ไม่รู้ผมขับ
โอเคแล้วก็คือพี่เนี่ยชอบชอบในความเร็วมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย
ความเร็วอยู่แล้วครับผม
ตอนเนี้ยจริงๆงานประจำพี่ก็ขับรถด้วยถูกไหม
เอ่อขับรถเทรลเลอร์ครับเป็นอาชีพหลักเลย ขึ้นเหนือลงใต้ข้ามแดนมั่งไปพม่ามั่งลาวมั่ง
มีอะไรบ้างที่ยังขับไม่เป็นนี่ตอนนี้
เครื่องบินครับ
<laughs>
เครื่องบินครับยังขับไม่เป็นครับ
เพราะว่าผมจะเห็นนะแบบบางทีพี่ก็จะโพสต์โถไปนู่นไปนี่ขึ้นเหนือลงใต้ตลอดแล้วขับนะขับเทรลเลอร์
ใช่ครับ ขับเทรลเลอร์ครับ
อืมไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะ
โอ้โหมันก็ใช้ใช้ความสามารถนิดนึงใช้ฝีมือนิดนึง
แล้วใครจะไปรู้ว่า <laughs> นักแกคนขับเทรลเลอร์นะมาขับรถแข่งด้วยโอ้สุดยอด
ครับ ขับยี่สิบสองล้อ รถเทรลเลอร์
feel น่าจะต่างกันเยอะนะพี่
ต่างครับ คือก็ขับเทรลเลอร์ก็อีกอารมณ์หนึ่งแบบว่าเราก็ใจเย็นลงหน่อย
มันก็ต้องความปลอดภัยด้วยเนาะเพราะว่ามันรถใหญ่แล้วอยู่กลางถนน
ใช่ safety มากเลย ใช่ครับ
มีมีเทคนิคการความปลอดภัยยังไงไหมพี่เวลาอยู่บนท้องถนน
เอ่อท้องถนนเหรอเราก็พยายามจะไปที่ตูดเขา ทิ้งระยะระยะห่าง เวลาเราง่วงนอน ก็นอนเลย
เคยไหมเคยไหมเคยมีอุบัติเหตุไหม
ไม่เคยเลยครับ
โอ้โห
ผมมีตารางนอนของผม ไม่รู้ว่าผมไปไหนแล้วแต่เที่ยงคืนปุ๊บ จะง่วงไม่ง่วงผมจอดนอนก่อน ผมตั้งนาฬิกาปลุก
ตบมือ ตบมือให้นี่ถือว่ารับผิดชอบต่อสังคมมากเลยพี่
ตีสาม ตีสามสามชั่วโมงตื่นขับรถต่อ
อืม
เราต้องมีเราต้องทำตารางนอนเรา ไม่งั้นโอกาสพลาดเยอะ
ดีดีมากเลย เพราะว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าผมรู้เลยว่าพี่ต้องรักอาชีพในอาชีพตัวเองไงเพราะ
ใช่ที่ตัวเองครับ
ไม่งั้นเราไม่รับผิดชอบอย่างนี้นะเราไม่
โอ้เสียหายเยอะนะ
โอ้เยอะเยอะพลาดชีวิตอะนะในรถไม่เท่าไหร่ชีวิต อ่ะแล้ววันนี้วันนี้นี่มาขับของ
อ่าอู่ท่านทอมครับ
อ่า
น้องๆไปแบบในสายปั๊มสายเหมือนกันพอดีน้องโทรมาพี่ต้องว่างไหมเออว่างปะไปไหนไปเที่ยวคอนไปดิ
ก็เลยมีโอกาสมาเจอกันเพราะว่าจริงๆวันเนี้ย ทางเราก็ไม่ได้คิดว่าพี่ต้อมจะมานี่นะ
ไม่มีอะไรคิดเลยว่ามา
เออไม่คิดว่าจะเจอ
คำแรกที่มาเอาอมขึ้นมาด้วยเหรอ
<laughs> เพราะตอนแรกเราก็มาของทีมพิจิตรพิจิตรก็มาวิ่งเหมือนกันเขามีโอกาสดีที่มาเจอ
ครับผม ครับผมแล้วติเขาก็ทวน
พวกกันพวกพวกเดียวกัน
กลุ่มเดียวกันหมดเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายนิดนึงครับพี่พี่ต้อง
ครับ
ทำไมเราถึงตอนเนี้ยเลือกหันมาใช้ที่จะมาใช้ พี จี ในการ
อ่าเมื่อก่อนอ่ะผมใช้
ใส่รถเรา
น้ำมันอีกยี่ห้อหนึ่งคือ ความต้องการผมอ่ะผมอยากให้ความหนืด ค่าความหนืดเยอะคือบ้านเราเนี่ยน้อยมากที่ไม่มีเลย อ่าสิบหกสิบ
อ่า
เต็มที่เลยสิบห้าสิบสิบสี่สิบยี่สิบห้าสิบ
อ่า
แต่เป็นอีกของยี่ห้อหนึ่งผมก็ใช้มาถือว่าใช้ได้แต่อุณหภูมิความร้อนในห้องเครื่องมันจะสะสม ผมก็เลย ได้ใช้ของ พี จี Oil
คือของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราให้พี่วัดใช้เราเคยโพสต์ไปแล้วแหละว่าเป็นสิบหกสิบเป็น racing เลย
สิบหกสิบ อืมใช่
คือที่กำลังม้าจัดจัดลำม้าสูงๆเป็นพันม้าอย่างเงี้ย
ครับ
คือ วันนั้นน่ะก็มีโอกาสเจอกันเนาะแล้ว
ครับผม
ก็ได้พูดคุยกันก็ลองเอาไปใช้
ครับ
เบอร์สิบหกสิบเป็นไงบ้างพี่
สิบ อุณหภูมิ อ่ามาก่อนอะ เซปิโร่เครื่องเครื่องเบนซินอะมันจะความร้อนสะสมตอนเนี้ยเต็มที่เลยไม่เกินเก้าสิบองศา ต่ำสุดเลยแปดสิบแปดสิบห้า
แล้วต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาที่ได้ที่หนึ่งเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็ พี จี Oil ที่ใส่ไปในเครื่อง
พีจีออยครับ
ก็ถือว่า
ได้หลายรันนะ ทั้งหมดก็สามสนามสามสนามก็ตกประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้ารัน ถือว่านานมาก
แล้วก็เวลาวิ่งทีวิ่งอัดรอบตลอดไม่
โอ้ ผมสับเกียร์ที่เจ็ดพันรอบเจ็ดพันถึงแปดพันรอบต่อเกียร์ปื๊ด คือเราใช้ความเร็วความรอบอะรอบสูงตลอด
คือแทบไม่ผ่อนเลย
ไม่ได้ผ่อนเลย
เข้าโค้งนี่ก็แทบจะไม่ได้
ก็
ยกอีกนิดหน่อย
ยกนิดหน่อยแล้วก็สวนเกียร์ใส่เลย
อืม สุดยอดเพราะว่าอย่างเงี้ยเครื่องแล้วเครื่องพี่เป็นเครื่อง
เครื่องเครื่องเป็นเครื่อง อาร์ บี ครับ
เป็นเครื่อง อาร์ บี
ครับผม อาร์ บี ยี่สิบห้า
เครื่อง อาร์บียี่สิบห้า
ข้างในหมกนิด
<laughs> เออแล้ว step step เครื่องเป็นยังไงบ้างพี่
ๆสเต็ปเครื่องเหรอ ก็ ก็มีแอบซิ่งนิดหน่อย แอบซิ่งนิดหน่อย
แสดงว่าไม่อยากบอกเยอะ
ใช่
<laughs> ไม่อยากบอกเยอะโอเคไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นเทคนิคอู่ที่ทำให้เรานี่อู่อะไรพี่
<laughs> ไม่อยากบอกเยอะ อ่าอู่ช่างโจบอกวินครับ
โอ้เนี่ยเนี่ยแหละ
เซบิโร่ล้วนๆเลยครับ
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ผมจะทำรถแข่งอีกคันหนึ่ง วันที่สามสิบเอ็ดมีนาหนึ่งเมษาสองเมษาเนี่ยสนามแรกสนามพีระ
อ๋อจะไม่ใช่ Cefiro คันเดิมแล้วใช่ไหม
ใช้สองคันขับคนเดียว
โอ้
ลงคนละรุ่น
โอ้ยไม่ธรรมดาอีกแล้ว
คืออีกอีกคันหนึ่งจะเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้
เพราะเห็นพี่แอบโพสต์แย้มๆมาแล้วผมเห็นแล้วแต่ว่าตอนแรกคิดว่าจะเอา Cefiro เก็บ
อ๋อไม่เก็บครับ
เอาไม่เก็บ
คันขาวผมว่าเหมือนเดิม
แต่จะขับสองคันแล้วคันนี้
สองคัน
เอาแล้วเป็นรุ่นอะไรพี่อันนี้
อ่าจะเป็นรุ่น F เอฟ สี่ เอฟ ห้า จะเป็นรุ่นที่เวทเวทใหญ่กว่านี้รุ่นที่ผมลง ลงรุ่น open
อ๋อ แสดงว่าอยากจะไต่ขึ้นไปแล้ว
ใช่คือรุ่นอีรุ่นที่มามาใหม่เนี่ยคือจะเป็นพวก Evo ขับสี่ พวกที่เป็นแบบว่า Evo แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เงี้ยเขาจะมีรวมรวมรุ่นเลย
โอ้ก็แรงแรงขึ้นใหญ่ขึ้น
เรียกรุ่นใหญ่ แรงขึ้นใหญ่ขึ้นครับ โปรดติดตามได้เลย รับรองไม่มีความไม่ไม่ทำให้ผิดหวัง
ก็ติดตามได้ในเฟซ
ธนินพัฒน์เนียม
เออธนินพัฒน์กล้วยเนียม
อ่า search ไปได้เลยหรือว่าพิมพ์ไม่ได้ผู้ชายหลั่นล้าเบอร์หนึ่งเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นเลย
อะไรนะเอามาอีกทีนี่
ผู้ชายหลั่นล้าเบอร์หนึ่ง
อ่าวิทยาลาเบอร์หนึ่ง
อ่า เพราะก่อนผมใช้เพจชื่อนี้อยู่นะแล้วมันโดนบล็อกไปแล้วก็หายไปเลยก็เลยต้องสร้างเพจใหม่
อ่าแล้วก็ติดตามใน พี จี ด้วยเราก็จะ คอยติดต่อคอย follow พี่ต้องให้ดูว่าตอนนี้ไปทำอะไรอยู่แล้วบ้างวิ่งสนามไหนบ้างเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ก็ติดตามกันได้
ได้ครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้องมากนะพี่
ครับผม
ได้มีโอกาสเจอกันแล้ว
ยินดีครับ ครับผม
แล้วยังไงเดี๋ยวจะ ติดตามไปสนามอื่นๆเดี๋ยวบางถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปถ่าย
ได้ครับ ได้เลยยินดีครับเสมอครับ
ครับพี่ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
When I pretend everything is what I want it to be, I look exactly like what you had always wanted to see. When I pretend I can forget about the criminal I am, stealing second after second just cause I know I can. But I can't pretend this is the way it'll stay. I'm just trying to bend the truth. I can't pretend I'm who you want me to be, so I'm lying my way from you. No, no turning back now. I wanna be pushed aside, so let me go. No, no turning back now. Let me take back my life. I'd rather be all alone. No turning back now. Anywhere on my own, 'cause I can stand. No, no turning back now. The very worst part of you. The very worst part of you.